สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอเอมอีกแล้วนะคะ ในช่อง TampaiReview ค่ะ วันนี้เอ็มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกับรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ เราจะไปสู่ปลายทางที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งจะไปเที่ยวเล่นน้ำตกไทรโยคน้อยกันค่ะ วันนี้เราจะเข้าเดินทางกับขบวนรถไฟที่ เก้าศูนย์เก้า นะคะ ซึ่งเป็นขบวนพิเศษที่จัดขึ้นทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นี่เองค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆสนใจนะคะ เอ็มจะทิ้งลิงก์ สำรองที่นั่งแล้วก็รายละเอียดให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราต้องตื่นเช้ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าขบวนนี้จะออกจากสถานีหัวลำโพงตอน หกโมงครึ่งของในเช้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ จากนั้นเราก็แต่งตัวอาบน้ำแล้วก็รีบเดินทางไปที่หัวลำโพงเลยค่ะ ขบวนนี้นะคะเขาก็จะพาเราไปไหว้องค์ปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมก่อนนะคะ เป็นจุดแรก ซึ่งที่นี่เขาจะแวะให้เราสักการะกราบไหว้องค์ปฐมเจดีย์อยู่ที่ สามสิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราก็กลับมาขึ้นขบวนเดิมนะคะ แต่เราอย่าเลทนะคะ เพราะว่ารถไฟเขาจะออกตรงเวลามากๆเลยค่ะ เรากลับมาขึ้นที่ขบวนเดิมเขาจะพาเราไปสู่ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ เขาจะจอดให้เราถ่ายรูปเล่นที่นี่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราก็นั่งรถขบวนเดิมผ่านเส้นทางมรณะค่ะ เป็นสะพานมรณะที่ อยู่ระหว่างเหวกับ อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นน้ำนะคะ ซึ่งเราจะผ่านถ้ำกระแสนะคะ ถ้ำนี้มีความเชื่อกันว่าถ้าใครเอามือไปแตะที่หน้าผาแล้วก็เอามาแตะที่หน้าผาก็จะให้เราอธิษฐานขอพร ซึ่งพรนั้นจะสำเร็จผลค่ะ จากนั้นพอเราผ่านเส้นทางมรณะไปแล้วนะคะ ปลายทางเราก็จะอยู่ที่น้ำตกไทรโยคนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เขาก็จะแวะตรงนี้นะคะ ประมาณ สองชั่วโมงด้วยกันนะคะ แล้วก็ ครบ สองชั่วโมงแล้วเขาก็จะนัดเวลาประมาณบ่ายสองยี่สิบห้านาทีนะคะ ให้เรากลับมาขึ้นรถขบวนเดิม ตรงที่เราลงครั้งแรกเลย ตรงที่เราลงตรงสถานีที่จะไปน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ เราก็กลับมาขึ้นขบวนเดิม ซึ่งเขาจะพาเรากลับสู่กรุงเทพมหานครค่ะ แต่ระหว่างทางนะคะ เขาก็จะแวะอีกหนึ่งสถานีให้เราเดินซื้อของรับประทานอาหาร หรือว่าเดินช้อปปิ้งเล่นกันที่สถานีกาญจนบุรีนี่เองค่ะ ซึ่งสถานีนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นตลาดรถไฟกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งเป็นตลาดขายของกิน เขาจะแวะให้เราซื้อของเหมือนกับว่าจะซื้อของฝากหรือว่าอะไรต่างๆที่นี่นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ เขาก็จะขับตรง จนถึงสถานีกรุงเทพเลยค่ะ แต่ระหว่างทางนะคะ ถ้าเราจะลงสถานีอื่นที่ไม่ใช่หัวลำโพง เราสามารถบอกกับเจ้าหน้าที่ได้ เขาก็จะแวะจอดเราตรงจุดที่เราจะลงนะคะ ทริปนี้นะคะ เราออกจากหัวลำโพงที่หกโมงครึ่งกลับมาถึงสถานีหัวลำโพงตอนเย็นนะคะ ประมาณทุ่มกว่าๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หัวลำโพงเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวอาบน้ำแต่งตัวแป๊บนึงนะคะ แล้วไปเจอกันเลยค่ะ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานีหัวลำโพงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขบวนรถไฟเก้าศูนย์เก้าที่น้ำตกกาญจนบุรี
พอเราเดินเข้ามาในโซนด้านในนะคะ เราก็จะเจอกับจุดจำหน่ายตั๋วอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามเจ้าหน้าที่กันนะคะ
ต้องใช้เลขอะไร จองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารเดินทางขบวนที่เก้าศูนย์เก้าที่น้ำตกกาญจนบุรีเที่ยวกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วตั๋วต้อง
สรุปเราไม่ต้องขึ้นตั๋วนะคะ สำหรับคนที่จองออนไลน์ แล้วก็ได้รับตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ทางอีเมล เราสามารถนำตั๋วในอีเมลของเรานะคะ ให้เจ้าหน้าที่ดูบนรถไฟได้เลย จากนั้นเราก็ไปขึ้นรถไฟที่ชานชาลา สิบเอ็ด นะคะ เป็นขบวนพิเศษที่ เก้าศูนย์เก้า ออกตอน หกโมงสามสิบ ซึ่งจะมุ่งหน้าไปสู่น้ำตกไทรโยคน้อยนี่เองค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่สถานีหัวลำโพงค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกับ รถไฟขบวนเที่ยวรถไฟสายน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ มาเลย
เราขึ้นมาบนรถแล้วเราก็ดูเลขที่นั่งนะคะ ให้ตรงกับในตั๋วของเรา เราก็เก็บสัมภาระไว้ด้านบนแล้วเราก็นั่งชมวิวบรรยากาศด้านล่างกันเลยค่ะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากเลยค่ะ ที่ได้เห็นแสงยามเช้าของกรุงเทพนะคะ เราพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันเลยค่ะ ออกจากสถานีหัวลำโพงนะคะ จุดแรกที่เขาจะจอดให้เราลงไปนะคะ ก็จะเป็นสถานีนครปฐมค่ะ ซึ่งเขาจะให้เราลงไปไหว้พระธาตุปฐมเจดีย์ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ ตรงนั้น จากนั้นเราก็จะกลับมาขึ้นรถที่ขบวนนี้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีนครปฐมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกราบไหว้องค์ปฐมเจดีย์กันค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีน้ำตกสำหรับวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีนครปฐมเวลา แปดนาฬิกา
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางเข้าหน้าองค์ปฐมเจดีย์แล้วนะคะ ระหว่างสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ขายต่างๆ มีของให้เราซื้อแล้วก็เอาขึ้นไปทานบนรถไฟกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปกราบไหว้องค์ปฐมเจดีย์เพื่อที่จะขอพรให้เรามีแต่ความสุขความโชคดี แล้วก็ขอให้ที่สุขภาพร่างกายของเรา แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคน อ่าปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยนะคะ เราออกจากนครปฐมนะคะ เราก็ขึ้นรถไฟขบวนเดิม แล้วก็เดินทางต่อไปจุดที่สองเลยค่ะ เขาจะจอดให้เราตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ให้เราลงไปถ่ายรูปเล่นค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยค่ะว่าที่สะพานวิวสวยขนาดไหนไปกันเลยค่ะ พอเราลงจากรถไฟนะคะ เราต้องเดินไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เพื่อที่จะไปถ่ายรูปเล่นกันที่สะพานค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ อ่า บนสะพานกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหน วันนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนๆที่ร่วมทริปมากับขบวนรถไฟขบวนพิเศษ เก้าศูนย์เก้า ทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้รถไฟก็ออกจากสถานีสะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เอ็มก็เอาบรรยากาศระหว่างเดินทางไปสถานีต่อไปนะคะ มาฝากเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้เรานั่งถ่ายจากด้านในรถไฟเลย เป็นบรรยากาศที่รถไฟกำลังเคลื่อนตัวข้ามสะพานแม่น้ำแควนะคะ มุ่งหน้าไปสู่สะพานเส้นมรณะค่ะ ซึ่งตรงนั้นจะมีถ้ำกระแสนะคะ ซึ่งเชื่อว่า เวลาเราเอามือไปแตะที่หน้าผาแล้ว มาแตะที่หน้าผาก เราอธิษฐานทำให้คำอธิษฐานนั้นเป็นจริงค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันไปเลยนะคะ แต่ระหว่างการเดินทางเอ็มก็เอาบรรยากาศสวยๆตรงแม่น้ำแควมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ พอเราเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานมรณะแล้วค่ะ แต่จุดนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้จอดให้เราแวะลงมาถ่ายรูปนะคะ รถไฟก็จะวิ่งช้าๆผ่านสะพานข้ามมรณะนี้ไปนะคะ ซึ่งระหว่างระหว่างข้างทางสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นอ่าเป็นหุบเขาที่เป็นถ้ำกระแสนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็จะเปิดประตูด้านหลังรถให้เราออกมาถ่ายวิวบรรยากาศแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดสะพานเส้นมรณะค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้รถก็เคลื่อนตัวมาถึงตรงถ้ำกระแซแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามือไปแตะหน้าผาแล้วก็มาแตะที่หน้าผาเพื่อขอคำอธิษฐานกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องขออธิษฐานเลยในยุคนี้ก็คือให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเลยนะคะ วันนี้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะ มีแต่ความสุขความโชคดีและก็ร่ำรวยเงินทองค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านหน้าถ้ำกระแซนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผ่านถ้ำกระแซแล้วก็สะพานมรณะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงสถานีปลายทางที่น้ำตกไทรโยคน้อยกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงจากขบวนรถไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำการซื้อของกินไปทานกันที่น้ำตกเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็จะมาจอดให้เราลงที่สถานีน้ำตกไทรโยคนะคะ ซึ่งเราสามารถเดินเข้าไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงตัวน้ำตกเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาขายอาหารหรือว่าเราจะนั่งรับประทานตรงนี้หรือว่าซื้อแล้วก็ถือเข้าไปทานที่น้ำตกได้เลยค่ะ เราได้ส้มตำไก่ย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินเข้ามาที่น้ำตกเลยค่ะ ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเองนะคะ ก็จะถึงตัวน้ำตกแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าของตัวน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะไปดูกันว่าน้ำตกด้านในเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเอเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาที่น้ำตกไทรโยคน้อยแห่งนี้ ไม่รู้ว่าที่ไปที่มาของชื่อน้ำตกไทรโยคน้อย จะเกี่ยวกับการที่มีน้ำตกเล็กๆน้อยๆกระจัดกระจายทั่วอุทยานเลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารอบๆอุทยานก็จะมีน้ำตกเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของอุทยานกันเลยค่ะ แต่ไฮไลท์ของตัว น้ำตกที่นี่นะคะ ก็จะอยู่จุดตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบน้ำตกเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทั่วกระจายเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวตามเอ็มไปดูน้ำตกที่เป็นไฮไลท์ของน้ำตกไทรโยคน้อยกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงไฮไลท์ของน้ำตกไทรโยคน้อยที่นี่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากเทือกเขานะคะ ซึ่งจะมีแอ่งน้ำให้เราได้ลงเล่น ซึ่งจะบอกว่าน้ำตรงนี้ไม่ลึกมากเลยค่ะ เด็กสามารถเล่นได้แล้วก็ผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆน้อยๆที่ไหลผ่านโขดหิน แล้วก็อยู่กระจัดกระจายทั่วอุทยานเลยค่ะ พอได้เวลานะคะ เราก็ออกจากน้ำตกไทรโยคน้อยมาขึ้นรถไฟขบวนเดิมตรงสถานีน้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ เขาก็จะพาเรามุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นสถานีหัวลำโพงค่ะ แต่ระหว่างทางนะคะ เขาก็จะจอดให้เราอีกหนึ่งสถานีค่ะ เป็นสถานีกาญจนบุรี จอดให้เราแวะซื้อของกินได้เลยนะคะ ตรงนั้นจะมีตลาดรถไฟอยู่ด้านหลังสถานีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีกาญจนบุรีแล้วนะคะ เราก็แวะไปเดินเล่นตลาดกัน แล้วก็กลับมาถ่ายรูปเล่นก่อนที่จะกลับสู่สถานีหัวลำโพงกันค่ะ สำหรับทริปนี้สนุกมากๆเลยนะคะ เป็นประสบการณ์ระหว่างเดินทาง ทำให้เราได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ